มาพูดถึงไอ้เจ้า Sport Rider นะครับท่านผู้ชมครับ มันยังเป็นรถเป็นที่นิยมของออฟโรดหลายๆคนนะครับ เพราะว่า เนื่องจากว่า Sport Rider มีข้อดีนะครับ ก็คือของแต่งยังมีอยู่นะยังไม่ให้เล่นเช่นพวกแอร์ล็อกหน้าหลังอะไรยังมีอยู่นะครับ ข้อที่สองก็คือด้วยราคาที่ค่าตัวเนี่ยไม่สูงมาก เพราะฉะนั้น เราก็จะ มีเงินเหลือนะฮะ แทนที่ไปซื้อป้ายแดงก็มาซื้อรถมือสองเนี่ยเราก็มีเงินเหลือเนี่ยมาแต่งหาอุปกรณ์เล่นเนี่ยมาใส่ได้ก็ยังหมดไม่เยอะนะครับสำคัญคือข้อสามครับก็คือพอไปแล้วเนี่ยเราจะได้ไม่ต้องระมัดระวังมาก ถ้ารถป้ายแดงนี่เราจะระวังแม้แต่สีก็ยังไม่อยากให้เป็นขนแมวด้วยซ้ำกัน ทีนี้มาทดสอบก่อนยิงและหลังยิงครับ ตอนนี้ยังไม่ได้ยิงและไอล็อกหน้านะครับ มันจะหมุนย้อนสองกันนะครับ ระหว่างซ้ายกับขวาอ่ะหยุดแล้วก็ยิง ปึ๊บกลับเรียบร้อย เนี่ยติดแล้วครับ นะ มันขับสี่อยู่นะครับ ก็คือ slow อยู่ตอนนี้นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าอย่างเงี้ยคือล็อกเรียบร้อยเอาปลดปลด ปลดล็อกครับ อ่าโอเค เรียบร้อย ท่านผู้ชมครับ Sport Rider คันนี้นะครับ ค่อนข้างหนักนะครับ รวมกันชนรวม winch รวมอุปกรณ์ตกแต่งแล้วเนี่ยนะครับ น่าจะ สาม ตันหรือไม่ก็เกือบเกือบสามตัน เราก็เลย เลือกตัว อี หมื่นห้าพัน เข้าไปครับทำไมถึงเลือกตัวนี้นะครับ เกียร์ใหญ่นะครับเราก็ มอเตอร์ใหญ่ นะมอเตอร์บ้านเราเนี่ยครับมีแบบแรงดึงเต็มไม่เต็มนะครับ เทียบจากในภาพนี่ก็พอจะ มองภาพออกนะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้แรงดึงจริงเนี่ยถ้าไฟดีๆทะลุแปดตันครับเราก็ ถ้าหากว่าติดฝั่งนะครับ เรามี option เสริมในเรื่องการปลดเกียร์ปลดล็อกด้วยลมนะเราก็สามารถที่จะ ใส่เชือก เข้าไปได้ด้วยนะแล้วก็ winch ใหญ่แบบนี้นะครับ เชือกต้องใหญ่ขึ้นกว่าปกติครับ ท่านผู้ชมครับ มารีวิวเจ้า Sport Rider d สี่ ดี สามพัน นะครับ วันนี้รู้สึกจะลมแรงนิดนึงอาจจะเสียงจะอู้อู้นิดนะครับก็ทนทนฟังกันหน่อยครับ มาพูดถึงไอ้เจ้า Sport Rider นะครับท่านผู้ชมครับมันยังเป็นรถเป็นที่นิยมของออฟโรดหลายๆคนนะครับเพราะว่า เนื่องจากว่า Sport Rider มีข้อดีนะครับก็คือของแต่งยังมีอยู่นะยังไม่ให้เล่นเช่นพวกแอร์ล็อกหน้าหลังอะไรยังมีอยู่นะครับข้อที่สองก็คือด้วยราคาที่ค่าตัวเนี่ยไม่สูงมากเพราะฉะนั้น เราก็จะ มีเงินเหลือนะฮะ แทนที่ไปซื้อป้ายแดงก็มาซื้อรถมือสองเนี่ยเราก็มีเงินเหลือเนี่ยมาแต่งหาอุปกรณ์เล่นเนี่ยมาใส่ได้ก็ยังหมดไม่เยอะนะครับสำคัญคือข้อสามครับก็คือพอไปแล้วเนี่ยเราจะได้ไม่ต้องระมัดระวังมากถ้ารถป้ายแดงนี่เราจะระวังแม้แต่สีก็ยังไม่อยากให้เป็นขนแมวด้วยซ้ำไปด้วยด้วยซ้ำไปครับอ่ะทีนี้มาดูกันว่าเจ้าคันนี้แต่งอะไรไปบ้างครับเริ่มต้นนะครับสักครู่ครับ winch Hi-Winch นะครับ ตัวหน้าก็คือตัวนี้เป็น E หมื่นห้า นะครับเป็น winch ที่ค่อนข้างใหญ่นะแรง มอเตอร์เจ็ดแรงม้าแท้นะครับถามว่าทำไมต้องใช้ winch ใหญ่ขนาดนี้ครับ ด้วยรถคันนี้นะครับใส่ทั้งกันชนเหล็กด้านหน้า แล้วก็กันชนเหล็กด้านหลังนะครับแล้วก็มีอุปกรณ์ชุดยกอีกอะไรด้วยเนี่ยน้ำหนักคาดน้ำหนักตัวนี้ผมว่าเกินสองตันสองตันครึ่งนะเพราะนั้น winch ที่ใหญ่ๆก็ จำเป็นครับสำหรับในรถ Sport Rider นะครับนะ แล้วก็มีใส่ไฟสปอตไลท์ แอล อี ดี สองดวงเนี่ยนะครับ นะแล้วก็มีชุดยก เอ่อใต้ล่างนะท่านผู้ชมครับอันนี้แข้งครับก่อนชุดยกมีแข้งนะครับตอนนี้แข้งนี่เราสร้างเองโดยทีมช่าง Hi-Winch นะครับ ตรงนี้นะแข็งแรงครับยาวไปถึงด้านหลังครับก็ใช้เหล็กไปเกือบ เกือบครึ่งแผ่นนะครับนะอ่าเดี๋ยวมาดูต่อครับว่าเราทำอะไรไปอีกครับ อ่ามาใกล้ๆ ตัวนี้แอร์ล็อกด้านหลังนะครับ ตัวนี้สวิตช์ปิดเปิดปั๊มลมนะครับแต่ว่าสวิตช์เราไม่มีนะ แล้วก็นี้สวิตช์หน้า แล้วก็สวิตช์แอร์ล็อกหลังนะครับใส่มันทั้งหน้าและหลังเลยครับอ่าทีนี้อาวุธเรา แอร์ล็อกหน้าหลังของ Hi-Winch นะตัวนี้รับประกันอ่าไม่รั่วเนี่ยหกเดือนส่วนหลังรับประกันไม่รั่ว หนึ่งปีเลยครับเพราะนั้นถ้ารั่วเรารื้อฟรีครับ การไม่รั่วแล้วรับประกันอย่างนี้ทำให้ท่านเจ้าของรถเนี่ยนะครับ คุมงบคงที่นะครับนะยกยกตัวอย่างเราติดตั้งไป สามหมื่น บาทเงินก็จะไม่ไหลฮะหนึ่งปีเนี่ยค่าซ่อมบำรุงเอ่ยค่าอะไรต่างจะไม่ไม่เสียยกเว้นของเหลวครับนะอ่ะมาดูด้านหลัง เสียงฝนคลื่นขึ้นต้องรีบถ่ายทำต้องรีบรีวิวนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวฝนจะลงซะก่อนก็เนี่ยฮะกันชนเหล็กครับเนี่ยกันชนเหล็กของอะไรไม่แน่ใจยังไม่เห็นโลโก้นะครับ นี่ไฟเดิมๆก็ยังไม่ได้แต่งอะไรแล้วก็มียางอะไหล่ด้านบนเนี่ยนะครับอ่ามาดูใต้ท้องครับ นะใต้ท้องก็จะมี air lock ของ Hi-Winch ซึ่งทางเราอ่าติดตั้งไปเรียบร้อยแล้วนะครับนะอ่าแล้วก็ยกน่าจะประมาณสี่นิ้วดูจากก้อนแล้วก็น่าจะยกประมาณสี่นิ้วครับกำลังสวยครับอย่ายกมากกว่านี้นะครับ นะเพราะว่าท่านผู้ชมครับเรา รถที่เราแต่งไปนี่นะครับก็มีโอกาสที่เราจะร่วมทริปเดินทางไปตกระกำลำบากด้วยกันนะครับเพราะนั้น ทางทีมช่างเรานะครับถ้าหากว่าจะร่วมทริปกับทาง ลืมบอกให้เรามีกลุ่มปีกนกสาย hardcore นะครับ ออขอยกไม่เกินสี่นิ้วนะครับถ้าเกิดนั้น เราเอาไว้รอเล่นโคลนเราถึงจะชวนนะครับแต่ถ้าไปเล่นเขาเล่นเอียงอะไรเงี้ย เเราไม่ค่อยอยากจะแนะนำครับเพราะว่ามันอันตรายมี มีโอกาสที่รถเนี่ยนะจะคว่ำได้ตรงไหนที่ไม่ปลอดภัยเราจะแจ้งไปนะครับอาทีนี้เดี๋ยวมาดูว่ารีวิว air lock ก่อนยิงหลังยิงต่างกันไงสักครู่ครับ มาถึงการใช้งานในเจ้า air lock หน้าหลังในรถ sport rider นะครับ นะฮะก่อนอื่นต้องบิดสวิตช์ กุญแจก่อนนะถ้าเราไม่บิดมันจะยิงไม่ได้นะครับ อันนี้เพื่อความปลอดภัยนะครับ เผื่อใครมานั่งเล่นแล้วยิงเล่นแล้วเราไม่รู้นะครับเพราะนั้นจะต้อง เอ่อ safety ด้วยตัวนี้ นะครับ ตัวนี้ปั๊มลม ไม่ทำงานแต่ไฟติดแปลว่าปั๊มลมเต็มอยู่นะครับ การยิงครับจะหน้าก่อนหลังก่อนได้หมดครับถ้าเราเลือกหลังเราก็เปิดหลังนะครับ หรือถ้าเราอยากจะยิงข้างหน้าก่อนเราก็เปิดข้างหน้า นะหรือจะข้างหน้าข้างหลัง ได้หมดนะครับ แล้วก็ปิดถ้าเราไม่อยากปิดทีละตัวเราเราปิดปั๊มลมตัวเดียว ปิดหมดเลยครับเราเวลาจะใช้งานเร่งด่วนอีกทีนึง เราก็ยิงเปิดสวิตช์ปั๊มลมตัวเดียวแบบนี้ จะทำให้เราไวนะโดยเฉพาะนักแข่งจะใช้วิธีนี้เปิด air lock ข้างหน้าและหลังทิ้งไว้เลยครับเพราะว่า ถ้ามานั่งปิดทีละตัวเปิดทีละตัวไม่ทันครับ ใช้เวลาเปิดทิ้งไว้เลยเวลาจะยิงปุ๊บก็หรือปลดก็ปิดแค่ปั๊มลมโฟกัสไปตรงนี้ ตรงนี้เนี่ยฮะอย่างเงี้ยนะครับ ถ้าเราจะเปิดเปิดสวิตช์ทิ้งไว้อย่างเงี้ยนะครับถ้านักกรณีนักแข่งนะถ้าไม่แข่งอย่าไปใช้นะครับ เนี่ยยิงปุ๊บมันจะหน้าหลังเลย แล้วปิดแล้วก็ปิดแค่ตัวเดียวอย่างนี้เป็นต้นอ่ะตอนนี้ มาเป็นข้อห้ามฝนลงแล้วข้อห้ามในการใช้ air lock นะครับ สองข้อนะครับอันนี้หนึ่งก็คือ ขณะปั่นล้อนะห้ามยิงโดยเด็ดขาด นะข้อสองก็คือ ปั๊มลมไม่ตัด ห้ามใช้นะครับแต่ถ้ามีรั่วมีซึมก็อย่ายิง เพราะว่าถ้าไม่ยิงแล้วเนี่ยรถเรายังไปได้ปกติไม่เหมือน e-locker หรือ diff lock ไฟฟ้านะครับ แถมให้ข้อหนึ่งอย่านำแอร์ปั๊มลมแอร์ล็อกไปเติมลมยางครับ มาทดสอบก่อนยิงและหลังยิงครับ ตอนนี้ยังไม่ได้ยิงและแอร์ล็อกหน้านะครับ มันจะหมุนย้อนสองกันนะครับ ระหว่างซ้ายกับขวาอ่ะหยุดแล้วก็ยิง ปึ๊บกลับเรียบร้อย เนี่ยติดแล้วครับ นะ มันขับสี่อยู่นะครับ ก็คือ slow อยู่ตอนนี้นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าอย่างเงี้ยคือล็อกเรียบร้อยเอาปลดปลด ปลดล็อกครับ อ่าโอเค เรียบร้อย มาดูล้อหลังบ้างครับ อ่ะมาดูล้อหลัง ยังไม่ได้ยิงนะครับตอนนี้ เอายิงคนหมุนจะหมดแรงแล้ว โอเคเผาหน้าเผาหลังไม่เหมือนกันนะครับ เรียบร้อยหนักเอาฟรีอีกที โอเคผ่านครับ